สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ สวัสดีชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ตรวจเช็คใต้คลิป มีเว็บไซต์ให้เช็คนะคะ ในหัวข้อนี้จะเป็นในเรื่องของข้อความจากคนรักเก่า ถ้าใครยังมีความรู้สึกว่ายังนึกถึงคนรักเก่าหรือมีพลังงานวนเวียนมา เราลองมาดูคลิปนี้ดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกขอดูที่คุณก่อนกับคนรักเก่า คุณเองก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่าตัวคุณเองอ่ะจริงๆอ่ะนะคะ คุณเองก็อยากหลุดพ้นอยาก move on คุณปล่อยทุกอย่างเป็นไป แต่บางครั้งอ่ะความรู้สึกกับคนเก่าๆอ่ะมันเหมือนมันเหมือนสายลมอ่ะที่แวบเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าบางทีก็คิดถึงอย่างบอกไม่ถูก หรือบางทีก็ฝันเห็นอย่างไม่คาดคิดนะ คุณยังมีความรู้สึกติดอยู่ในหัวอยู่แวบๆ ถามว่าเวลาช่วยได้ไหม ช่วยได้นะคะ คุณเองพยายามปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตา ก็มีนึกถึงนะคะ นึกถึงแวบๆ แล้วก็ยังมีหลายท่านที่ยังเอาออกจากหัวไม่ได้ เดี๋ยวเรารู้ซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่คุณคุณธาตุไฟอ่ะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อยาก move on หรือบางคนบางท่านก็มีการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนทางไกลหรืออะไรไปแล้ว แต่ถามว่าแผลใจกับคนเก่าคนนี้ยังมีอยู่ มันยังบาดลึกอยู่ แม้ว่าคุณจะพยายามเยียวยาแล้วก็ตาม แต่ถามว่าคุณ move ได้ไหม ถ้าโดยภาพรวมมองตาเปล่า move ได้ move ไปแล้วด้วย แต่ถามว่ามันยังมีบางช่วงบางตอนอะที่มันยังนึกถึง มันบอกไม่ถูกอะค่ะ มันจะแวบแวบแวบเข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเขาหรือเธอคนนี้กันหน่อย คนรักเก่าของคุณ เขาเป็นใครอย่างไร คนไหน คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูนะคะ น้ำกับไฟชัดๆ อาจจะเป็นความรักสมัยวัยเด็กวัยเรียน วัยทำงาน ก็ได้นะคะ คนคนนี้ยังมีความอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ตอนนี้การทำงานของเขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการตัดสินใจ หรืออะไรก็ตามที่ใช้ความคิด และคนคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีความ คือยังเก็บความทรงจำระหว่างคุณกับเขาไว้ ถ้าถามว่าเขาเสียดายคุณไหม เขาเสียดายคุณนะ ยังบางตอนนะก็รู้สึกหวง หึงหวง ห่วง นึกถึงแล้วก็ส่งโทรจิตมาหาคุณ ชาวธาตุไฟจะมีความรู้สึกว่าไอ้ที่ความรู้สึกแวบๆที่เข้ามา มาจากคนนี้แหละ คนที่กล่าวถึงนี่แหละนะคะ ที่เขาส่งมาหาคุณ คือเขาอะเขาอะจดจำคุณในเรื่องราวดีๆ สมัยโน้นเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักสำหรับเขาใจดีกับเขา แล้วมันทำให้เขามีความสุข พอมาถึงวันนี้เวลาผ่านไปเขาเสียดาย เนี่ยขอดูเขาอีกนิดสิ อาจารย์ว่าในวันนั้นนะคะ ที่เขากับคุณห่างกันไป เป็นเพราะว่าเขามีกรอบความคิดที่จำกัด มีบารอรี่ที่ที่มิดชิดจนเกินไป อย่างเช่นว่าทำตามใจครอบครัว ทำตามหน้าที่ ผิดไหม มันไม่ได้ผิดเนาะ แต่ตอนนั้นเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นมุมานะ คือเขาไม่ได้โฟกัสคุณเท่ากับคุณโฟกัสเขาในตอนนั้น คือเขาอาจจะเลือกงานเลือกครอบครัว คำว่าครอบครัวหมายความว่าพ่อแม่พี่น้องญาติ ไปเรียน ไปทำงาน ไปโฟกัสภาพลักษณ์ หรือความเจริญก้าวหน้า หรือภารกิจที่มันประเดประดังเข้ามา แต่พอมาวันนี้เขากลับรู้สึกเสียดายแล้วเห็นคุณค่าของคุณ อยากกอดคุณไว้ อยากเก็บคุณไว้ อยากมีคุณไว้เหมือนแต่ก่อน เวลาผ่านไปค่อนข้างนานสักระยะหนึ่ง อาจารย์เชื่อว่าเป็นความรักสมัยแบบวัยเด็กวัยเรียนน่ะ คนเก่าคนนี้คือคือวัยเด็กวัยเรียนนะคะ ส่วนวัยทำงานก็ไม่น้อยกว่าหกเดือนสิบเดือนนะคะ ที่เป็นเรียกว่าคนเก่านะ อ่า พลังงานจะประมาณนี้ ทีนี้เราขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ ในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนเดิมที่โฟกัสแต่ตัวเอง พอเขาได้มีประสบการณ์ชีวิตในการทำงาน ในการเป็นเจ้านายคน หรือการได้ไปเจอผู้คนที่มากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นคนดี คนเห็นแก่ตัว คนเอารัดเอาเปรียบ หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ เขากลับนึกถึงคุณ คนที่น่ารัก คนที่ดี คนที่รักเขาด้วยใจจริงและซื่อสัตย์กับเขาและทุ่มเทให้กับเขา วันนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาน่าจะคิดได้ตั้งแต่วันนั้น เขาน่าจะรู้ว่าคุณคือเนื้อคู่ คือคู่แท้ของเขาตั้งแต่ตอนนั้น ในตอนนี้ต้องบอกว่าเขาเองเขามีความรู้สึกว่าเขาเจ็บปวด เจ็บปวดกับสิ่งที่เขาต้องเจอ เพราะเขาห้อมล้อมไปด้วยคนที่เห็นแก่ตัวหวังผลประโยชน์ ไม่จริงใจโกหก หรือแม้กระทั่งคบซ้อน ต่อให้เขามีความสำเร็จ มีภาพลักษณ์ มีหน้ามีตา มีสิ่งที่เขามุ่งหวังต้องการ แต่เขาหาคนรักจริงกับเขาไม่ได้เลย หรือถ้าหากว่าตอนนี้คนเก่าคนนี้ของคุณที่คุณพอจะรู้ประวัติเขา หรือรู้ความเป็นไปของเขา เขาอาจจะมีคนคบคนคุย แต่เขาไม่มีใครจริงใจกับเขาเท่าคุณ ดูซิ เขาฝากความคิดถึงมาถึงคุณแล้ว เขาฝากข้อความมาถึงคุณแล้ว เขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหม อาจารย์เชื่อว่าเขาน่าจะผิดหวังความรักหรือผิดหวังจากเรื่องของคนรอบตัว จนทำให้เขาเป็นคนโสด คนม่าย เขาโดนหักหลัง เขาเจ็บปวด เขาเสียใจ มัน มันไม่เชิงว่าเป็นวิบากกรรม แต่มันเป็นเพราะว่าณวันนี้สิ่งที่เขาเจอเนี่ย มันไม่ได้งดงามเหมือนตอนที่มีคุณอยู่ อยากกลับมาคืนดี อยากมาขอคืนดี อยากมาขอเริ่มต้นเขาคำว่าผิดตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าเขาจะผิดมากผิดน้อยในวันนั้น แต่วันนี้เขารู้สึกผิดมาก เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดและล้มเหลว ทำไมเขาไม่รักษาคุณไว้ เขาอยากจะมาขอคืนดี ดูซิจะมาในลักษณะไหน อันนี้ก็เป็นประเภทที่ว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ อยากกลับมาคอมมิต อาจจะไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิต มีแรงปรารถนาส่ง ส่ง เซนส์มาหาคุณ อยากขอเริ่มต้นใหม่ อาจารย์ว่าถ้าจะมาแบบไหน อาจารย์ว่าเป็นแรงอธิษฐาน หรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จัก หรือไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนผู้รู้ให้ช่วยเหลือ คือตอนนี้อันดับแรกเขาคงจะพยายามเองก่อนในการอธิษฐานจิตนะคะ ขอพรหรืออะไรก็ตามส่งความคิดถึงความรู้สึกดีความรักความทรงจำดีๆมาหาคุณ และเขาก็แอบคิดว่าคุณน่าจะโกรธเคืองเขาในตอนนั้น เพราะตอนนั้นคุณไม่ได้ผิดอะไร คือแยกย้ายกันไปเป็นเพียงเพราะว่าเขา เขาต้องไปโฟกัสเลือกเส้นทางตามครอบครัวตาม ตามเป้าหมายที่ทุกคนหรือผู้ใหญ่วางไว้ให้หรือความเจริญก้าวหน้า เรามาขอดูคุณหน่อยสิว่าคุณควรทำยังไงกับคนคนนี้ถ้าเขากลับมา คุณเองไม่ค่อยมั่นใจกลัวมาไม่จริง แต่ถามว่าคุณแอบรอไหม แอบ แต่ถ้าท่านใดก็ตามนะคะ ที่มีแฟนของตัวเองอยู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว ตั้งครรภ์มีบุตรใดๆ เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณสามีภรรยาแล้ว คุณอาจจะต้อง เว้นระยะให้เขาในวันที่เขากลับเข้ามาเป็นเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสมัยเรียนนะคะ แต่ดูแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรค่ะ คุณดีงามสง่างาม คุณดีพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็แอบชะเง้อรออยู่เหมือนกันนะใจนึงก็อยากให้เขากลับมา ถ้ากลับมาคุณอยากให้เขามั่นคง ทีเนี้ยแง่คิดที่อาจารย์จะให้ก็คือว่าสิ่งที่คุณควรทำก็คือภูมิใจดูแลตัวเอง รักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง อยู่เฉยๆ อย่างมีคุณค่าและคู่ควรไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม เมื่อเขากลับมาให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเขาโสดไม่จริง หรือคุณก็เป็นคนโสด คุณให้เขาพิสูจน์ใหม่ ให้เขามาแล้วมั่นคง ไม่ใช่มามาหายหาย มาอย่างเชิงทีว่ายังชอบอยู่ไหมยังอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็หายไปไปทำงาน แล้วก็กลับมา คือทุกคนต้องทำงานค่ะ ทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพียงแต่ว่ามาแล้วต้องบ่งบอกถึงความหนักแน่นมั่นคง ทีนี้ นับจากวันที่ดูเมื่อไหร่ความน่าจะเป็น เอาจริงๆนะ ตอนนี้เป็นเดือนพฤษภา มีโอกาสเป็นไปได้ในเดือนมิถุนายน อย่างเร็วที่สุด มันจะปุบปับมหัศจรรย์พันลึกมาก มันจะเร็วมาก อย่างช้าก็ สิบสี่ เดือน อย่างเร็ว อย่างกลางๆ หก เดือน อย่างเร็วคือเดือนมิถุนายน เพราะเราดูพฤษภาเนาะ ลองประเมินดู อันนี้นะคะ มันเป็น มันเป็นแนวทาง แต่ถ้าใครไม่ได้นิดคนรักเก่าอยากดูเฉยๆ เพื่อรู้ เพราะสงสัยพลังงานที่มันวนเวียนมารบกวน ก็ดูได้ แล้วก็ลองเทียบเคียงดูว่าคนเก่าคนเนี้ย มันใช่คนในความรู้สึกของคุณในความทรงจำไหมนะคะ อ่ะ ทีนี้เราขอดูหน่อยสิว่า ถ้าเขากลับมาแล้วเขาเกื้อกูลคุณได้ไหม ถ้าสมมติว่ามาแล้วมาจริงๆในช่วงเวลาที่อาจารย์กล่าว มาหวังเป็นครอบครัว มาจริงนะคุณ มาแล้วมาดี คือมาพร้อมจะเริ่มต้นคราวนี้สู้ตาย คราวนี้สู้ตายคืออะไรที่ผ่านมาเกรงใจผู้ใหญ่เกรงใจครอบครัว เกรงใจอนาคตตัวเอง ตอนนี้ไม่เกรงใจใครแล้วค่ะ ฉันโตแล้วฉันทำอะไรก็ได้ ฉันประสบความสำเร็จแล้ว ฉันพึงใจกับสิ่งที่ฉันมีตำแหน่งการเรียน ผลการเรียนผลงาน performance แล้ว ฉันจะมาเริ่มต้นกับคนที่ฉันรัก มาแบบเนียนๆด้วยนะ แต่มาแบบจริงจัง มาเนียนค่ะ มาน่ารักกุ๊กกิ๊กจ้ะ แล้วก็มีอนาคตมีความหวังที่นี่มันอยู่ที่คุณละว่าคุณจะเอายังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปสำหรับคุณหน่อยนะคะ คุณก็แอบยิ้มแต่คุณก็กังวล มาจริงเปล่าพอดูคลิปอย่าเครียดนะ นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ เพราะคุณเองอ่ะเป็นสายเปย์เป็นคนทุ่มเทชาวธาตุไฟรักใครรักจริงรักมากกว่าตัวเอง มีอะไรให้ได้หมด ทีเนี้ย รอบที่แล้วให้ไปหมดแล้ว เราก็แยกย้าย รอบนี้ถ้ากลับมา ให้เขาพิสูจน์ตัวเองให้เขามอบให้เราบ้าง เราไม่ได้เอาเปรียบ เราไม่เคยเอาเปรียบใครธาตุไฟไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่ธาตุไฟขอแค่ว่า อย่ารีบ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองไป ถ้าเขามาก็ให้เขามา แต่ถ้าคุณไม่สะดวกในสถานะที่คุณเป็น อย่างเช่น อย่างที่อาจารย์พูดข้างต้นนะว่ามีแฟนมีสามีมีภรรยามีลูกมีเต้าแล้ว คุณก็ให้เขาเป็นเพื่อน เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะ มันก็จะไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรม แต่ถ้าต่างโสดต่างม่าย single mom single dad หรือเป็นคนโสดโสดเนี่ย ลองดู อย่าปวดหัว ถ้าสมมติคนนี้เป็นคนที่กลับมาแล้วไม่ใช่คนในใจของคุณ คุณไม่ต้องเครียดอะไรค่ะ หน้าที่ของคุณคือดีงามสง่างามนิ่ง keep cool เข้าไว้นะคะ พูดคุยมีมารยาทต่อกันน่ารักต่อกันคุณเคยดีอย่างไรคุณดีเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้คุณจะรักตัวเองมากกว่าเดิม มากกว่าตอนเด็กๆสมัยโน้น เพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากแง่คิดไว้นะคะ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ถ้ามันจะใช่ก็ใช่ มันจะใช่ก็ต่อเมื่อเราให้โอกาส มันจะใช่ก็ต่อเมื่อตัวเขาเองทำตัวเองให้ใช่และดีงาม แล้วมาเกื้อกูลกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นกำลังใจให้กับคนธาตุไฟฟังแล้วเป็นแนวทางฟังแล้วอย่าเครียดฟังแล้วอย่านอนไม่หลับ เพราะพลังงานที่เขาส่งมาให้คุณคุณก็นอนไม่หลับอยู่ คุณก็รู้สึกตังหงิดใจทะแม่งทะแม่ง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือการอยู่กับความจริง และเขาพิสูจน์ตัวเขาให้คุณรู้คุณเห็นว่าเขาเป็นจริง เขาใช่จริงนะ เป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเมาส์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่า มาหรือยัง มายังไงนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ส่วนท่านใดกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หรือแม้กระทั่งอยากจะสนับสนุน อาจารย์ก็ปุ่ม Super Thanks ข้างล่างก็จะขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีหัวข้ออะไรใหม่ๆ ก็จะมาทำให้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวธาตุไฟ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ